นี่จักรวรรดิ เนี่ยสิทธิ์ นี่มันอันนี้มันเดี๋ยวจะบอกให้ฟังก่อนอันนี้มันจะเป็น YouTube ที่เกี่ยวกับการทำให้ปรากฏอักษรการทำให้ปรากฏวิดีโอนะครับ เนี่ยประวัตินะครับเขาก็จะมี กรมทหารรักษาพระองค์เยอะแล้วนะครับ เตรเลียเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมายครับมันเป็นช่องเนี่ย ช่องนะครับเห็นไหมสัญลักษณ์อักษร เขาเรียกว่า10 กฎบาท ประเทศไทยก็มีครับ เห็นไหมมีคนดูขึ้นกี่คนเองนะครับตามจริงเนี่ยพวกนี้ก็เอาไปใช้ในผลประโยชน์มากมาย นี่ วาติกันนะครับนี่มาดูสยาม สยามอยู่นี่ครับแล้วก็มานี่นะครับ นี่สยาม เห็นไหม มหาทิ โยกาอันนี้มหา ปยกาหรืออะไรเนี่ย ศรีสุนทรโวหารเนี่ยเห็นไหม หรือสมเด็จหรือบางคนก็เรียกว่าพระเจ้าช้างพระไปยราชหรือพระมหา มีหลายตอนสองนามที่สวย เห็นไหมครับ นี่ครับ ก่อนเจ้าคุณเลิศล่า ก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับเจ้าสม ท่านก็มีเชื้อสายจีนมีอะไรด้วยนะครับมีหลายคน มีหลายประเทศครับประเทศที่ว่าอยู่ในประเทศสลาดนะครับ ที่อยู่ใน ทีนี้มันมีคนเอาข้อมูลไปใส่ครับบรรลัยเกิดเลยครับแม้กระทั่งยูเครนเขตปกครองแต่ละพื้นที่แต่ละที่นะครับ นี่มาทยันพระมหาวชิราวุธนะครับเจ้ากรุงสเปน
มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่
ทำไมเขาถึงทำอันนี้ว่า แต่รายละเอียดไม่ค่อยมีนะการอ้างอิง ขึ้นมาให้เรานะครับ
มอบความเป็นไทยให้พวกเรา
ในสองภาษาเลยครับแปลภาษาอังกฤษด้วยนะครับภาษาไทยด้วย
แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย
ไทยเนี่ยคือ เนี่ย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป
อันนี้ใครทิ้งเบอร์ไว้ให้นะ มันเหมือนแบบคล้ายๆพวกแบบก็มันเอา
เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนยังยากเย็น
ข้อมูลพวกนี้นะครับ ไป ดำเนินการกันเป็นกระบวนการ มันก็เลยทำให้เกิดความเสียหายแล้วพวก ก็พวกคุณลองคิดดูคุณแทรกแซง
อยากเย็นเคยปูแดนไว้อย่างบาก
มันเสียหายหายนะเป็น